คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำโดยผู้ที่ไม่ใช่ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่ใช่ผู้มีประสบการณ์ ผู้จัดทำเพียงแค่หาอะไรทำเล่น หากข้อมูลในคลิปผิดพลาดประการใด ก็ผิดตามนั้น โปรดใช้วิจารณะที่ไม่หย่อนยานในการรับชม ขอบคุณครับ
มาดูจุดที่ผมวางไม้ชำหน่อกันครับพวกนี้นะฮะ อย่างนี้อันนี้ปิดฝาไว้อยู่นะครับอันนี้คือเพิ่งชำได้ไม่นานปิดฝารักษาความชื้นไว้นี่เห็นไหมฮะ อย่างนี้ก็ 2-3 อาทิตย์ก็ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ครับความชื้นมันยังอยู่แต่พวกนี้รากมันออกดีแล้วครับนะฮะนี่ ก็เลยเปิดฝาไว้แล้วนี่ฮะพวกนี้ไม่ได้ใช้ ยาเร่งรากนะครับบางอันที่เอาออกให้หายไปถ้าไม่เน่าก็คือเอาออกไป เปลี่ยนกระถางแล้วดูอันนี้ครับ อันนี้ผมก็ชำไม่ได้ว่าชำแต่เมื่อไหร่ปืดนี่ เห็นไหมนี่ฮะนี่ รากแน่น รากเพียบครับ นะฮะ มาดูเจ้าไคจูบ้างตึ๊บ ชุบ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 นี่โอเคเห็นไหมฮะนี่ครับ มา เอ้ยชุบ นี่ แวบ นี่รากยาวบึ่งเลยเห็นไหมไม่จำเป็นต้องใส่ยาเร่งรากครับส่วนตัวนะเน้นเลยฮะ นี่ยังไงรากก็มานะครับผม <coughs> อันนี้เนี่ย Purple Nebula แต่มันไม่ออกม่วง เด็ดมันก็ฟืด ฟืดนี่ครับแบบ เห็นไหมนี่รากก็มาดีครับผมฮะ นั่นดูไอ้นั่นก็อดซิลล่าน่ารักดี โอ เคครับ